วัสดีครับท่านผู้ชมครับอ่ะมาดูครับท่านผู้ชมนะวันนี้ผมมาเยี่ยมคุณพ่อคุณแม่ที่ต่างจังหวัดนะครับ มาก็พอดีมี ญาตินะให้ดูพระให้นะแต่ไม่ได้ปล่อยให้เช่านะครับเอาไว้ใช้นะท่านผู้ชมนะแต่ว่าพระนี่สภาพสึกแล้ว ถ้าพระชุดนี้ไม่สึกนี่น่าจะได้หลายตังค์นะ มีการมาซื้อไปก่อนหลายแสนแล้วมั้ง ใช่ไหมครับ น่าจะซื้อไปก่อนหลายแสนแล้วล่ะแต่ว่านานแล้วมั้งผมว่าเนี่ยเหลือแต่ชุดนี้เอาไว้ใช้เนี่ยผมอยู่ต่างจังหวัดนะ เอาเบิ้งเอาเลยพี่น้ององค์ใหญ่ดิ เนี่ยต่างจังหวัดแน่นอนครับ อ่ะโอเคมาดูว่ามีพระอะไรบ้างนะครับท่านผู้ชมนะผมก็ยังไม่ทราบบางองค์ผมไม่ทราบนะแต่ผมดูจากหน้าพระในชุดนี้ดีมากเลยนะท่านผู้ชมดูดิ นี่ถ้าเก็บดีๆนี่ใส่เลี่ยมไว้ก็น่าจะได้หลายตังค์อยู่นะครับท่านผู้ชมนะสภาพนี่ก็ไม่ต้องห่วงครับแท้แน่นอนนะครับท่านผู้ชมนะ อ่ะส่วนใหญ่เป็นเหรียญเนาะคุณตาเนาะ อันนี้ก็พ่อแดงนะเมื่อกี้หลวงพ่อคงวัดวังสับปะรดนะอันนี้พ่อแดงวัดเขาบันไดอิฐนะครับสายเหนียวเมืองเพชรบุรีแต่ผมไม่รู้ว่ารุ่นไหนนะท่านผู้ชมนะ ก็ดูไปพร้อมๆผมแหละนะ ก็ถือว่าผมอัดคลิปให้นะชุดนี้ก็จะถือว่าเป็น ชุดที่อยู่ใน โซเชียลมีเดียตลอดไปนะครับนี่สมบัติผัดกันชมนะครับก็แบ่งกันชมนะท่านผู้ชมนะอันนี้พ่อสุดนะ21นะครับ นี่พ่อสุด21นะครับนี่ อันนี้ก็แท้อยู่แล้วแหละนะครับดูจากนี่ครับจุดท้ายแม็กอยู่นี่ครับ อันนี้เป็นหลวงปู่ทวดรุ่นไหนผมไม่ทราบแหละเป็นทรงเสมานะครับเจ้าของนี่อยู่ภาคใต้นะท่านผู้ชมนะจริงๆเจ้าของไปทำมาหากินอยู่ภาคใต้นะ น่าจะมีการ ให้เพื่อน ให้น้องๆไปเยอะแล้วมั้งผมว่า <laughs> แบ่งกันไปเยอะแล้วแหละท่านผู้ชมนะครับแต่ว่ารอบนี้ผมก็ไม่ได้เช่านะผมมาดูให้คุณตาเฉยๆนะเพราะว่าเป็นญาติกันนะครับ ก็นี่แหละประมาณนี้อันนี้ผมก็ไม่ทราบว่าที่ไหนนะเดี๋ยวผมจะขออนุญาตยกไวๆนะท่านผู้ชมนะจะได้ดูไปเยอะๆนะ อันนี้ก็พอทราบหลวงพ่อสมชายนะวัดเขาสุกิมส่วนใหญ่เป็นพระแท้เกือบหมดนะท่านผู้ชมนะ นี่มาดูกันนะครับนี่เห็นไหมครับแต่ว่าสภาพนี่ผ่านศึก <laughs> ผ่านศึกนะครับ ดูจากรอย เชือกเนี่ยโหท่านดูแต่ละอย่างบางอันผมก็ไม่ทราบว่าที่ไหนบ้างนะท่านผู้ชมก็ดูไป พร้อมๆกันนี่แหละนะครับ นี่เดี๋ยวผมขอยกไวๆนะครับ นี่ครับ ของคุณตาเป็นญาติครับญาติ ผมไม่ค่อยได้กลับบ้านต่างจังหวัดมาครับมาผมก็ต้องมาเยี่ยมคุณพ่อคุณแม่นะครับ พอดีคุณตาเขาเห็นว่าผมทำคลิปในหลายช่องนะครับก็เลย ให้แวะมาดูให้นะผมก็มาดูให้นะครับ แต่โดยปกติผมจะไม่ได้ดูพระให้ท่านไหนนะผมมาดูให้ของคุณตาเฉยๆนะท่านผู้ชมนะ เพราะว่าผมก็มือเล็กๆอยู่บางอันผมก็ดูไม่ขาดนะแต่ชุดนี้แท้เกือบ 100% แหละเพราะว่าเราดูจากหน้างานนี่เราทราบเลยดูดิท่านผู้ชมดูดิเชือก รอยตัดขาดออกนะครับรอยตัดเลยนะอ่ะเดี๋ยวขอยกไวๆนะเพราะเดี๋ยวจะได้ดูพระยาวๆไปนะครับนี่ ชุดนี้นะครับ ก็ได้มาแล้วปีละครั้งนะครับมาเยี่ยมบ้านต่างจังหวัดนะครับ สนามพระต่างจังหวัดผมไม่ค่อยได้เข้าเลยอ่ะ ผมกลับที่ชลบุรีนี่น่าจะ กลับไปสนามพระไปหาพระนะท่านผู้ชมหลายคนก็รอเช่าแล้วเยอะเลยตอนนี้นะท่านผู้ชมนะ ครับ ดูไปเรื่อยๆนะครับ นี่ครับก็ได้ยินเสียงผมบ้างนะถ้าไม่ได้ยินเสียงเลยเดี๋ยว AI นี่จะไม่ส่งต่อให้นะครับก็เลยต้องได้ยินเสียงผมบ้างนะครับดูไปเรื่อยๆนะครับท่านผู้ชม นี่นะครับ ผมอยากจะทำสัก2คลิปคลิปละ5นาทีนะครับ คลิปละ5นาทีนะท่านผู้ชมนะ ดูจากพระนี่ก็เป็นพระที่โอ้โหครับ เขาว่าผ่านศึกอะนะอยู่กับเจ้าของมานานหลายปีไม่ต่ำกว่า30ปีชุดนี้ผมว่าเนี่ย นะครับ แล้วก็ห้อยเปลือยๆแหละดูจากหน้างานนี่ เขาห้อยเปลือยก็หมายความว่าไม่ได้เลี่ยมกันน้ำเอาไว้ นะครับดูจากพระนี่บางเหรียญผมก็ไม่เคยเจอนะท่านผู้ชมนะครับ แต่ว่าส่วนตัวผมก็ไม่ได้เล่นพระมานานนะเล่นพระไม่เกิน5ปีแหละนะครับ นี่ครับแต่ก็มีโอกาสนะครับมี ผมเดินเช่าที่สนามบ้างแล้วก็มีญาติญาติเอาพระมาให้ดูก็จะได้ดูพระเปิดหูเปิดตาไปหลากหลายนะท่านผู้ชมนะ ไม่ใช่ว่าอยู่ๆจะได้ดูพระง่ายๆนะแค่ผมได้ดูพระนี่ผมก็ชื่นใจแล้วนะถึงจะไม่ได้เช่าหาหรือว่าไม่ได้อะไรผมก็ไม่ได้ซีเรียสมากเนาะท่านผู้ชมเนาะเพราะว่าเราได้ดูพระเราก็มีความสุขแล้วแหละคนเล่นพระวันหนึ่งวันหนึ่งนะ อันนี้เจ้าของพระก็ถือว่าได้ เขาเรียกว่าสมบัติผัดกันดูก็แล้วกันนะเพราะว่าพี่เขาไม่ได้คุณตาเขาไม่ได้ปล่อยให้เช่านะครับท่านผู้ชมนะชุดนี้ก็ถือว่านะครับเอาไว้ใช้ได้นะครับ เพราะว่าโอ้โหนะท่านผู้ชมดูดินี่ครับ นี่นะ เดี๋ยวผมให้ดูอีกรอบหนึ่งนะครับนี่ชุดนี้แหละนะครับ นี่บางอันผมก็แทบจะไม่ได้พูดชื่อพระเลยนะเพราะบางอันผมก็ไม่ทราบจริงๆนะครับก็ดูไปพร้อมๆกันผมก็ไม่คิดว่าจะมีพระที่ว่าหายากขนาดนี้นะแต่จะเป็นสภาพสึกผ่านการใช้งานนะท่านผู้ชมนะ ครับนี่ท่านดูไปเถอะนะครับ ดูไปเรื่อยๆนะท่านผู้ชมนะผมจะอัดสัก2คลิปเนาะนะครับหลวงพ่อมุมนะครับนี่20นะครับ อันนี้ก็น่าจะเป็นเหรียญ อันนี้ผมไม่ทราบนะครับ ส่วนใหญ่ก็เป็นพระแท้เกือบทุกเหรียญนะ อันนี้หลวงพ่ออะไรเอ่ยนะครับ อ๋ออันนี้ก็หลวงพ่อคงนะครับพ่อคงนี่ก็แท้เกือบหมดนะท่านผู้ชมนะ ครับผมก็ไม่ใช่สายตรงอ่ะผมเล่นพระใหม่ๆอยู่อันนี้ผมก็ไม่ทราบว่าเป็นพระที่ไหนได้ดูจากเลี่ยมดีครับ นะครับบางทีพระเครื่องนี่มีหลากหลายวัดนะท่านผู้ชมนะ โอเคนะท่านผู้ชมเอาไว้แค่นี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวค่อยดูอีกคลิปหนึ่งสั้นๆนะโอเคนะครับท่านผู้ชมนะดูประมาณนี้ก่อนนะครับนี่ หรือจะดูยาวๆไปเลย อีกรอบนึงเนาะอีกรอบนึงอ่ะเดี๋ยวขอขยายนะทีนี้นะ ให้ดูยาวๆไปเลย มีท่านผู้ชมเยอะนะแต่ว่าไม่ได้ออกกล้องนะครับเราจะเซฟท่านผู้ชมแล้วก็เจ้าของพระด้วยนะครับ อันนี้ก็ถือว่าแบ่งกันดูก็แล้วกันนะเราจะได้เห็นพระหลากหลายนะครับ มุมมองของแต่ละท่านเดี๋ยวผมแยกให้นะคุณพ่อนะ คุณตานะอันนี้นี่ดีนะครับนี่แยกไว้เลยนะครับ นี่นะครับดีอันนี้ก็เป็นพระที่พ่อแดงผมไม่ทราบรุ่นไหนแต่แท้แน่นอนเรื่องแท้นะครับนี่ผมแยกให้นะ นี่อันนี้หลวงพ่อคงครับ ก็ถือว่าเป็นพระหลักยอดนิยมเลยนะครับเขาเรียกว่าพระเงินสดเลย3เหรียญเนี่ยเพราะว่าเราก็พูดกันตรงๆนะเรามาก็เหมือนคุณตานะเราก็ต้องเรารู้อะไรก็บอกหมดเลยนะท่านผู้ชมนะ เพราะว่าเราก็ไม่ได้เช่าไม่ได้อะไรก็ไม่ว่ากันท่านผู้ชมนะครับ ก็ถือว่าผมมาเยี่ยมบ้านนะครับนี่ก็เป็นหลวงปู่ทวดผมไม่ทราบรุ่นเป็นเสมาแท้แน่นอนนะครับ สภาพนี้นะครับแท้แน่นอนชุดเนี่ยอันนี้ก็แท้นะครับแต่ว่าหักแล้วล่ะเนี่ยหักแล้วล่ะอันนี้ก็แท้
นอนทับ
ดูจากสภาพเลี่ยมนี่ไม่ต่ำกว่า 30-40 ปีเนี่ยอันเนี้ยนะ
นอนทับ
นอนทับคุณตาบอกว่านอนทับนะครับผมก็ไม่ได้เจอคุณตามานี่เกือบ20 ปีแล้วมั้ง
อืม
ตั้งแต่ผมเป็นเด็กอ่ะเพราะว่าแต่สมัยก่อนผมอยู่บ้านนี่ก็ พอดีคุณตาเขาไปอยู่ภาคใต้นะครับ อันนี้ก็แท้ครับแท้หมดเลยครับแต่ชุดนี้ชุดเป็นพระเงินสดเขาเรียกว่าถ้าเป็นพระที่ว่า สภาพดีๆหน่อยก็ได้หลายตังค์นะชุดนี้ มีชุดหนึ่งเหรียญหนึ่งขายไปเกือบ 300,000 ใช่ไหมครับเป็นหลวงปู่ทวดใช่ไหมครับ อ๋อเป็นหลวงปู่ทวดนะขายไปเกือบ 300,000 แต่ผมไม่รู้ว่ารุ่นไหนน่าจะเป็นรุ่นทรงเสมาผมว่า นะน่าจะเป็นรุ่นทรงเนี้ย แล้วก็จะมีรุ่นเลือดหรือเปล่าก็ไม่รู้จะเป็นลักษณะเข็มบริเวณนี้เนาะยาวๆประมาณเนี้ย
บ่มีห่วง
แต่เหรียญนั้นผมว่าน่าจะสวย
บ่มีห่วง
อ๋อไม่มีห่วงเหรอครับ
อืม
อ๋อ
บ่มีที่แขวนมีแต่แค่เหรียญกลม
เขาซื้อไป 300,000 เลยมั้งครับโอ้เขากล้าจ่าย 300,000 เขาเป็นเซียนแน่นอนครับท่านผู้ชมนะเขาได้ไปกี่เหรียญครับเหรียญหนึ่งหรือว่าหลายเหรียญครับ
เหรียญหนึ่ง
อ๋อเอาไปแค่เหรียญเดียวเลยแสดงว่าเหรียญนั้นสวยมากเลยเนี่ย
เหรียญนั้นมีหลายอยู่แต่ว่า เขาบ่เอาสงสัยเขาบ่เอาแล้วเพราะว่าเอาไว้หิ้งพระที่เอาไว้
แต่เหรียญ 300,000 นี่สภาพสวยบ่พอ
สวยบ่ทันได้บ่
บ่ได้ใส่เลยเห็นบ่
ได้ใส่เลย
โอ้เขาให้ราคาก็ถือว่าดีเด้นี่ 300,000 เนี่ย 300,000 เนี่ยเมื่อจักปีบุนี่หลายปีแล้วมั้งนี่
หลายปีแล้ว
ช่วงนั้นวงการพระนี่บ่ได้ซื้อกันแพงขนาดนี้ถือว่าเขาซื้อดีดิ
อืม
แสดงว่าคนซื้อนี่ก็ซื้อดีเติบอยู่ 300,000 นี่พี่น้องเหรียญหนึ่ง แต่ว่าเป็นหลวงปู่ทวดแน่นอนบ่ครับแม่นครับสิแม่นหลวงปู่ทวดอีหลีแหละครับที่เพิ่นซื้อไป 300,000 เนาะเพิ่นขายไป เพิ่นมีคนซื้อหลายสิบปีแต่สมัยก่อนนี่พระบ่ได้แพงขนาดนี้นี่ท่านผู้ชม
อืม เออหลายปี
หลายสิบปีแสดงเขาซื้อดีเติบอยู่ครับแสดงว่าเหรียญนั้นงามแห้งนะพี่น้องเนาะ เอาโอเคนะครับ
บ่ ได้แขวนเพราะว่ามัน
บ่ได้ใส่เลยเนาะ
มันบ่มีห่วงที่แขวนได้
อ๋อบ่มีห้องสิแขวนคือเป็นทองคำ
บ่ห่วง
บ่หูเนาะอ๋อโอเคแล้วท่านผู้ชมเด้อ ผมได้เบิ่งแค่นี้แหละครับก็มี ภาษาอีสานบ้านเฮานำเนาะพี่น้องเนาะพอดีผมมาเบิ่งให้เบิ่งพาในชุดนี้อยู่ชุดอีสานนะครับแต่ว่าเพิ่นเฮ็ดงานอยู่แถวภาคใต้พุ่นล่ะครับก็บ่ได้เบิ่งหน้าตาเพิ่นเด้อครับเพราะว่าผมก็ต้อง save เจ้าของพระนำก็ถือว่าได้เปิดหูเปิดตาผมก็ได้บอกแค่นี้แหละครับท่านผู้ชม เพราะว่าเวลาส่งพระมาให้ผมบ่ได้เช่าพระนำออนไลน์เด้อนะครับ คือผมไม่ได้เช่าพระทางออนไลน์นะท่านผู้ชมนะเพราะว่าการเช่าพระทางออนไลน์นี่ไม่ใช่เรื่องง่ายๆนะครับ ต้องมีการเจรจาแล้วผมก็ไม่ได้ว่าเก่งกาจถึงขนาดจะดูพระจากรูปแล้วรู้เก๊รู้แท้เลยนะท่านผู้ชมนะมันมี เรื่องราวหลากหลายลึกลับซับซ้อนอ่ะท่านผู้ชม แล้วก็พระเนี่ยอยู่ๆไม่มีใครเอาพระกันมาให้ดูอย่างนี้นะถ้าเขาไม่ไว้วางใจ อันนี้ผมก็เหมือนหลานท่านนะที่ผมมาดูให้ก็เหมือนเป็นลูกเป็นหลานท่านถึงจะเอาพระออกมาเพราะพระอยู่ๆจะเอาออกมาให้กันดูไม่ใช่มาเรื่องง่ายๆนะท่านผู้ชมนะก็ถือว่าได้ดูพระไปเนาะคลิปนี้เนาะนี่ผมก็บอกคุณตาว่าชุดนี้ดีหมดเลยนะครับ นี่ก็แยกให้แล้วนะครับ แยกไว้แล้ว นี่บางเหรียญผมก็ ไม่ทราบนะ บางเหรียญผมก็ไม่ทราบน่าจะมีพระที่มีอะไรก็อยู่แถวนี้แหละเพราะว่าผมก็ มาอัดคลิปให้ท่านผู้ชมได้รับชมบ้างนะหลากหลายนะวันนี้นะเดี๋ยวผมขอ ถ่ายไปทาง อันนู้นเด้อเห็นไหมธรรมชาติไหมพี่น้องนี่ <laughs> นี่แหละโอเคนะครับก็ขอให้ใครมารับชมคลิปนี้ก็ขอให้ร่ำขอให้รวยขอให้เจ้าของพระนี่ก็เฮงๆรวยๆสุขภาพแข็งแรงทั้งครอบครัวมีความสุขความเจริญนะครับเงินไหลกองทองไหลมาสุขภาพแข็งแรงสมบูรณ์ทั้งท่านผู้ชมแล้วก็เจ้าของพระนะครับรวยๆล้านๆนะครับกราบสวัสดีสวีดัสครับ